คลิปนี้จะพาทุกคนไปพันเทปพันเกลียวแบบง่ายๆกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นข้อต่อตรงเกลียวนอก PVC นะคะ หลักการพันนะคะเราจะพันแบบตามเข็มนาฬิกานะคะ โดยใช้เทปพันเกลียว พันไปที่เกลียวจุดเริ่มต้นของเกลียวแบบนี้นะคะ หลักการพันนะคะ จุดเริ่มต้นของเกลียวนะคะ จะให้มันใหญ่แล้วก็ค่อยๆเรียวเล็กลงไปเรื่อยๆนะคะ เวลาพันนะคะ ให้ดึงเทปให้ตึงนะคะ เทปเราจะได้ไม่ย่นเกลียวของเราที่พันก็จะได้แน่น พอเกลียวแน่นเนี่ยเขาก็จะไม่มีน้ำรั่วค่ะ เวลาที่เราไปใช้งานนะคะทำแบบเนี้ยนะคะไปเรื่อยๆนะคะ พอเทปตึงเห็นไหมคะ เกลียวเราตึงเกลียวเราแน่น มันก็จะหมุนและก็ใช้ได้ดีค่ะ ลองนำเทคนิคนี้นะคะไปปรับใช้นะคะ กับเกลียวที่เราต้องการเพิ่มความแน่นได้แบบง่ายๆกันเลยทีเดียวค่ะ ลองดูนะคะไม่ยาก